สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชาว U CELEB คุณคือซุปตา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มข่าวแรกกันที่ที่สุดของปรากฏการณ์แห่งความภาคภูมิใจในคืนข้ามปี การฉลองเขาดาวระดับโลกแบบ New Normal ในงาน Central World Bangkok Countdown สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เครือบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน จับมือพันธมิตรธุรกิจ ที่จะร่วมกันสร้างปรากฏการณ์งานเขาดาวรูปแบบใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดของโลก ก็สามารถรับชมการแสดงสุดประทับใจได้ผ่านเพจ Facebook Post Today Bangkok Post Central World และทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ไลน์ ที วี สำหรับไฮไลท์การนับถอยหลังก้าวเข้าสู่ปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้ จะมีการโชว์พลุสุดตระการตาต่อเนื่อง ห้า นาที ในธีม A Symbol of Hope หรือสัญลักษณ์แห่งความหวัง ที่ประสานเทคนิค Digital Synchronization ในรูปแบบสื่อผสม Audio and Visual Graphic Art อลังการบนจอ The Panoramic ที่ยาวที่สุดในโลก ให้สมกับดีกรีแลนด์มาร์คเอนเตอร์เทนเมนต์เขาดาวที่ดีที่สุดตลอดกาลค่ะ
ครับผมก็ก็เอาเอาจริง ๆ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่ใหม่ ๆ เป็นใหม่เหมือนกันครับผมเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเป็นเป็นการแสดงโชว์ที่ไม่ได้มีคนดู แต่ว่าเราเราไลฟ์ให้กับทุกคนดู ซึ่งเอาจริง ๆ มันเป็นความรู้สึกดีมากนะครับผมที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแบบแบบตัวจริง ๆ ใกล้ ๆ กัน แต่ว่าเราก็ยังสามารถเหมือนส่งความสุขให้กับทุกคนได้อะครับผมก็ก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับผมที่ที่เราที่เราจะได้มาโชว์ในเขาน์ดาวน์ด้วยตั้งตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็แบบสุดสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่างานตัวแบบ <coughs> คอนเสิร์ตใหญ่มันจะไม่ได้จะไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่าเราเราได้มาไลฟ์ให้กับทุกคนอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับ
ก็จริงๆก็ทุกๆทุกๆปีอยู่แล้วนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะมีจุดพลุเอ่อสวยมากๆอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้มาดูกันตรงนี้เยอะเหมือนทุกปี แต่ว่าก็ได้ดูผ่านไลฟ์ของหลาย ๆ ช่องทางด้วยนะครับผมก็ยังมีความสุขกันเหมือนเดิม แต่ว่าในรูปแบบใหม่เลย
ครับผมก็เป็นก่อนในใจที่พวกเราน่าจะร้อง
กันครั้งแรก
ร่วมกันครั้งแรกมั้ง
ใช่ใช่ครับ
กันกันสี่คนครั้งแรกครับ ก็เป็นเพลงพิเศษที่เรามอบให้กับทุกคนในโอกาสพิเศษที่แบบเหมือนวันนี้เราอาจจะไม่ได้มาเจอกันตรงนี้ แต่ว่าเราก็จะส่งความสุขให้กับทุกคน
อืม อืม
ไปถึงทุกคนครับผม
อวยพรเหมือนเหมือนเมื่อกี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะให้เอ่อพอไปถึงวันนี้นะครับผมวันวันที่สาม สามสิบเอ็ดธันวานะครับผมของของของปีหน้าครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้สามารถกล้าพูดกับตัวเองได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของของของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมว่าไม่ว่าไม่ว่าทุกคนจะกำลังผ่านอะไรอยู่ถึงไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็นปีที่ดีของทุกคนแน่นอนครับผม
ปิดท้ายกันที่งานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าช่วยผู้ประกอบการโดยสสว และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย เดินหน้าจัดงานสสว Connect เอส เอ็ม อี Festival ตลาดนัดชุมชนพลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้ เอส เอ็ม อี เร่งฟื้นเศรษฐกิจในประเทศ มุ่งสร้างความมั่นคงเศรษฐกิจฐานราก จัดหมุนเวียนทุกภาคทั่วประเทศ จัดต่อเนื่องที่ณลานกิจกรรมบึงแก่นนคร จังหวัดขอนแก่น ตั้งเป้าสร้างรายได้จากการจัดงานทั่วประเทศให้ เอส เอ็ม อี กว่า หกสิบ ล้านบาทค่ะ
จริงๆงานที่ขอนแก่นครั้งนี้อยู่ภายใต้โครงการของที่เราเรียกว่าตลาดนัดชุมชนนะครับ ก็คือ รวบรวมผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ก็พูดง่ายๆคือเราจำลองให้มีลักษณะเกิดตลาดเพื่อทำให้เกิดการค้าขายในแต่ละพื้นที่นะครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยที่เราไปจัดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ตั้งเป้าอยู่ที่ผู้ประกอบการประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย รายนะครับ เป้าประสงค์ใหญ่ก็คือต้องการให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถมีรายได้ในช่วงของภาวะวิกฤตนะครับ แล้วเราก็สร้างลักษณะของตลาดเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจนะครับ ก็ตั้งแต่ตั้งแต่กิจกรรมหรือการเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละถิ่นรวมทั้งสินค้าและบริการนะครับ เพราะฉะนั้น แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็อยู่ในภาวะวิกฤตโควิดส่วนหนึ่งนะครับ ก็มาตรการในการของผู้ที่จะเข้ามาเปิดร้านรวมถึงคนที่จะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็มีการคัดกรองกันอย่างดีนะครับ จริงๆก็คือต้องการให้เกิดการขายแล้วก็เกิด ตลาด ในประเทศขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเป้าเป้าหมายทั้งหมด สิบ พื้นที่นะครับ ที่ขอนแก่นนี่เป็นพื้นที่ที่แปดนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยเราจัดกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เพื่อจะได้ให้ ทั้งผู้ประกอบการได้เจอกับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงในส่วนของที่กรณีที่มีการท่องเที่ยวหรือแวะผ่านมาก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ ในตลาดเนี่ยจะมีสินค้า บริการของท้องถิ่นนั้นๆนะครับเป็นหลัก เหมือนกันวันนี้ที่ขอนแก่นเองเนี่ยผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็จะมาจากในพื้นที่ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ข้างเคียงโดยรอบนะครับ ก็เป้าประสงค์เองก็ต้องการให้เกิดกิจกรรมขึ้น ที่ผ่านมาเฉลี่ยเนี่ยแต่ละที่เนี่ยมียอดขายอยู่ตั้งแต่ประมาณ สี่ ล้านถึง หก ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโดยภาพรวมทั่วไปเนี่ย สิบ พื้นที่เราน่าจะสร้าง มูลค่าได้ประมาณสัก หกสิบ ล้าน เป็นเงินที่จะส่งไปถึงผู้ประกอบการโดยตรงนะครับ